คือเขาก็ได้ยินเขาก็ฟังภาษาคนรู้เรื่องเหมือนกันว่า
อืม
ถ้ายื่นตาม151เนี่ยมันไม่ได้พูด
เออ เออ
เพราะอนุทินชาญวีรกุลตั้งแต่ไอ้พวกนี้เซ็นชื่อ
เออ
เขาก็รู้เนี่ยนะครับว่าคนในพรรคเพื่อไทยที่เตรียมตัวจะออกนะเขาก็แจ้งข่าวดิ
ค่ะ อืม อืม
นะครับว่ากำลังจะเข้าชื่อ
อืม
นะครับเข้าครบหรือไม่ครบอย่างไรก็ตาม
อืมอืม
เขาไม่รอวันยื่นให้ตีความหรอก
อืม
เขาก็ยุบสภาโครมเข้าให้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้อภิปราย
เออ
แต่ว่าถ้าอภิปรายตามมาตรา152เนี่ย
เออ
นะครับแน่นอนที่สุดนั้นได้อภิปราย
อืม
โดยไม่ลงมติ
อืม
ก็แปลความกันว่า นะครับพรรคเพื่อไทยก็จะได้พูด
อืม
พรรคประชาชนก็ได้พูด
อืม
ภูมิใจไทยและพรรคร่วมก็จะได้ชี้แจง
อืม
หรือว่านี่นะครับรัฐบาลชิง
อืม
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปตาม155ก็ได้
ค่ะเออเออ
นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง
อืม
แต่ว่า อนุทินชาญวีรกูลเขาก็ไม่ได้หมูสนามที่หย่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวหย่อน12 ธันวาเดี๋ยวหย่อนกลางเดือนมกรา
อืม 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 อืม
นะครับเพื่อจะบอกว่าพร้อมไปนะ
อืม
คือนักการเมืองที่นะครับที่มีความรู้สึกกังวลคือไม่พร้อมไป
อืม
แต่นี่เนี่ยเขาก็คำนวณแล้วระหว่าง15มกรากับ31 มกรามันไม่ต่างกัน
อืม อืม
เขาต้องนะครับเขาต้องคิดใจใหญ่กว่าว่าไปได้ทุกเมื่อ
ค่ะ เออ
เดือนนี้อยากจะไปก็ได้เดือนหน้าไปก่อนก็ได้
เออ
ไอ้อันเนี้ยนะครับทำให้คู่แข่งเกิดความภาวะพะวง
อืม